มีนมขายอยู่หลายยี่ห้อมาก และ ก็มียี่ห้อหนองโพของเราเหมือนกัน แต่เรา เคยหยิบกินสักกี่ครั้งคะ ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็ เหมือนจะ เป็นความคิดที่ ต่อๆกันมา หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสื่อโฆษณาเนี่ยที่เรารับมาเป็นของนมยี่ห้ออื่นมากกว่า ก็เลยอาจจะทำให้เราไม่ค่อยได้กินนมของเราเอง ซึ่ง บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเหมือนว่ามองข้ามสิ่งดีๆของเราไป อย่างเช่น <laughs> ถ้าหากว่าเราซื้อนม หนองโพกับโฟร์โมสเนี่ยราคาอาจจะพอๆกันห่างกันแค่บาท2บาท แต่ว่าเราจะทราบไหมว่าถ้าเราซื้อนมหนองโพเนี่ย มันจะเป็นการทำให้ช่วยให้พ่อแม่ของเราเนี่ยมีงานทำ ช่วยให้ชุมชนของเราเจริญขึ้น และมันจะมีผล ต่อๆกันไปอีกมาก
การขึ้นและลงของมันขึ้นอยู่กับอะไร ปัจจัยพวกนี้มันอาจจะไปบวกกับปัจจัยอย่างที่บอกว่าเรื่องนมล้นตลาด ก็อาจจะเป็นว่านมจากบริษัทอื่นจากนมจากวัวจากการเลี้ยงวัวมากขึ้น นมล้นราคาตกลง แล้วพอมาถึงยุคหนึ่ง รัฐบาลส่งเสริมให้มีการผลิตนมดิบไปทำเป็นอย่างอื่นอาจจะทำให้ตลาดดีขึ้น ซึ่ง ครูมองว่าเรื่องของนมจากหนองโพนี่น่าสนใจเพราะมันเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่มากว่า 60 ปี
และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และทำให้คนได้มีโอกาสเลี้ยงโคนม เพื่อนำน้ำนมดิบไปส่งยังโรงงานของสหกรณ์เพื่อนำไปแปรเป็นผลิตภัณฑ์นมต่างๆ และส่งออกจำหน่ายทั่วไปตามตลาดและโรงเรียนทั่วไป ซึ่งทำให้คนทั่วไปรู้จักสหกรณ์ของเรา
เราจะต้องใช้การลำดับความเป็นสำคัญ เพราะไม่งั้น มันจะพูดข้างหน้าก่อนข้างหลังก่อน หรือตรงกลางก่อนจะเอามันมาผสมยังไง แล้วเราพื้นที่
เนี่ยเจ้าโถก็จะถึงโรงเรียนแล้ว แต่นักเรียนบางคนเนี่ยยังไม่ถึงโรงเรียนเลย บางคนอาจจะยังไม่ตื่นด้วยซ้ำไป เจ้าโถถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นนะคะว่าเด็กนักเรียนเนี่ย บางทีก็ขี้เกียจตื่นไม่อยากจะไปโรงเรียนแต่เช้า หรือว่าอาจจะเข้าโรงเรียน8 โมง เช้าที่สุดของนักเรียนในตอนนี้ก็คือ8 โมงเช้าอย่างนี้นะคะ แต่เจ้าโถเนี่ยมันเป็นสุนัขที่มีความพยายามมาก วันไหนที่มันไม่ได้ไปโรงเรียนมันก็จะ กระเสือกกระสนที่จะให้เจ้าของเนี่ยไปส่งที่โรงเรียนให้ได้ เพราะว่ามันอยากจะไปโรงเรียน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงอยากไปโรงเรียนทุกวัน ทั้งๆที่นักเรียนบางคนก็เบื่อ เบื่อที่จะต้องไปเรียน เบื่อที่จะต้องเห็นหน้าครูอะไรอย่างนี้ ก็เปรียบเทียบให้
ใกล้เคียงเพราะว่าสองตำบลนี้ผูกพันกันตรงที่ว่าพวกเราเป็นชาวลาเวียง ทุกคนคงจะทราบนะคะว่าชาวลาวเวียงคือใคร ทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบนะคะก็จะเล่าให้ฟังว่า นะคะว่าชาวลาวเวียงนั้นได้อพยพมาจาก ประเทศลาว คือชาวเวียงจันทร์นะคะ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ได้ไปทำสงครามที่ประเทศลาวและได้กวาดต้อนข้าศึกเข้ามาเข้าศึกนั้นก็คือชาวลาวก็คือลาวเวียงนะคะมาเป็นเชลยศึก กวาดต้อนเข้ามายังตำบลดอนทรายตำบลบ้านสิงห์คือในจังหวัดราชบุรีเนี่ยค่ะมาถึงจุดนี้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกว่า ตำบลบ้านสิงห์นั้นแต่ก่อนทำไมถึงชื่อตำบลบ้านสิงห์ ผู้ใหญ่ทางตำบลบ้านสิงห์เล่าให้ฟังว่า มีสิงห์ ที่ดุร้ายมากตัวหนึ่ง นะคะ ก็จะอยู่บริเวณนั้นอ่ะพอชาวลาวเวียงเนี่ย ที่ถูกสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยต้อนเข้ามาในตำบลสองตำบลนี้ สิงห์ตัวนั้นก็หายไปนะคะ
เศรษฐกิจของชุมชนก็หมายความว่าไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไรอยู่ในชุมชนนี้มันเกี่ยวข้องกันเป็นลูกโซ่ไปหมด คนที่เลี้ยงวัว ก็ต้องไปซื้อ ข้าวโพดจากอีกบ้านหนึ่งที่เขาไม่ได้เลี้ยงวัวแต่เป็นคนเกี่ยวข้าวโพดเพราะเขามีรถ10 ล้อไปเอาข้าวโพด เห็นไหมเงินของสองบ้านนี้ก็ไปเชื่อมกันละ ไอ้คนที่เกี่ยวข้าวโพดก็ต้องไปซื้อได้เงินจากคนเลี้ยงวัวมาก็ต้องไปซื้อกับข้าวจากบ้านที่ไม่ได้เลี้ยงวัวแต่ทำกับข้าวหนองโพจริงๆเป็นคนจากทั่วประเทศ ก็เอาเงินทั้งหมดนั้นเอามาให้กับหนองโพแล้วคนที่เลี้ยงวัวก็ไปรับเงินจากสหกรณ์มาให้ลูกเต้าของตัวเองได้เรียนรู้เติบโตกันจนเป็นผู้ใหญ่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นวงจรของชีวิตของเศรษฐกิจชุมชนหนองโพ ถ้าไม่มี การเลี้ยงวัวตรงนี้ สังคมเรายังอาจจะเป็นสังคมเกษตรกรอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้มันพัฒนามาระดับหนึ่งแล้ว แน่นอนมันก็อาจจะมีข้อดีข้อเสียบางอย่างแต่ว่าโดยรวมแล้วจะทำให้เห็นว่าพี่แนนเขาพยายามเน้นในเรื่องคุณค่าของชีวิต คุณค่าของชีวิตว่า
ก็คือมีที่โด่งดังที่สุดก็คือมีเสือใบ เสือยาว เสือใหญ่ แล้วก็เสือโย่งนะครับ จะมีชื่อเสียงในด้านการเป็นโจรอะไรหรือว่าเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีอำนาจมั้งครับ ที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านหนองม่วงครับ แต่พอมาก็จะมีมันจะมีความเจริญก็มาเรื่อยๆ พวกเสือใบเสือยาวอะไรพวกนี้ครับ ก็จะเริ่มหายไป แล้วก็จะ ไม่มีคำว่าเสือขึ้นอยู่ในหมู่บ้านแล้วจะมีแต่ความเจริญเข้ามาเรื่อยๆอันนี้ครับ
ว่า เออทำไมถึงชอบทำ เขาก็เลยตอบว่าก็มันสนุกแล้วก็เพราะชอบ ก็เลยรู้ว่าเนี่ยเพราะคำว่าชอบนี่เองเขาถึงทำได้มาถึงทุกวันนี้
แถวบ้านเราเมื่อ 20 ปีก่อนน้ำใสอุดมสมบูรณ์ มีปลามากมายและ มีหิ่งห้อยเป็นพันๆตัว แต่มาถึงทุกวันนี้ น้ำเน่าเสียไม่มีปลา และไม่มีหิ่งห้อย เพราะคนทิ้งขยะและปล่อยน้ำเสีย ลงคลอง และคนหนองโพเลี้ยงวัวเป็นจำนวนมาก เพื่อรีดนมไปขาย ถักที่หกแล้วอ่ะ มันจะหมด
เดิมที่เราเข้าไป
ใช่เพราะคนเขาเข้าใจแล้วถ้าเข้าเซเว่นต้องจ่ายตังค์ไม่สามารถขโมยออกมาได้ใช่ไหม
ใช่ป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยไหนละไปไหนละ เอ้ยอะไรละเขียนเองหาเอง ว่านี่อย่างเงี้ยตั้งแต่นี่ว่า
เรา
จากเดินเข้าไปใช่ป่ะ
อ่า
เลือกซื้อซื้อนะได้หยิบโบโบมา
ปุ๊บ ตัดมาเลย
ออก
ออกมา
มาถือครับโอ้ happy มาก
หรือเนี่ยแล้วก็ฉากอย่างเงี้ยปุ๊บใช่ไหมแล้วอยู่ก็มีรถจะเข้ามาปุ๊บทันทีเลยก็ได้พอเดินเดินดูดออกมารถก็ผ่านปุ๊บมาจอดแล้วก็
ร่วมเฟรมเลยก็ได้ แต่กำลังยืนนั่นน่ะยืนปลื้มด้วยความ
อ่า
โอ้ฉันดื่มนมโบโบ้เหมือนพี่เกาหลีเขาเลยอะไรเงี้ยก็รถก็พุ่งเข้ามาก็ได้ ในเฟรม
เป็นฉากรถเข้ามา รู้เรื่องไหมมองรู้เรื่องไหม โอเคนั่นก็หมายความว่าเรายิงไปที่สหกรณ์ จากข้างหลังรถนี่ถนน รู้เรื่องไหม โอเคอันนี้เป็นป้ายอันนี้เป็นป้ายคนนะเป็นป้าย
วางไม่อยู่
อ้าวมันรวด
ร้อน ร้อนล่ะ
ร้อน
เออ
มันร้อน
กดดิ
กดปุ๊บมันออกปั๊บ
เออพี่ตายพอดี ไปซื้อเหล้าอ่ะใช่ไหม ที่ร้าน
ไปซื้อเหล้าเสร็จ
ตอนเช้านี้ตอนเช้า
ซื้อเหล้าตอนเช้าใช่ไหม
ตอนเช้ามืดอ่ะ
แป๊บนึง
ประมาณตี 5:30 6 โมงเงี้ยอืม
กินเหล้าตั้งแต่6 โมงนะ
อืม
ก็คือแบบ
ต้องเปลี่ยนมาตอนกลางคืนมาเป็นตอนเช้าอ่ะ
โอ้คอไม่งโคตรแข็งเลยสัส
เออ
เล่นเหล้าไหม
เออเหรอเออแบบมันสลึมสลือไงแบบว่าเออ
แบบว่านอนนอนตื่นขึ้นมาก็กินต่ออะไรไม่ยอมกลับบ้านอะไรประมาณเนี้ย
เอออย่างนั้นอ่ะ
หนังเนี่ยมันเริ่มมาจาก สื่อภาษาด้วยภาพ อันนี้ภาพมันก็จะให้ความหมายเราเนี่ยได้หลายแบบด้วยการเราใช้ขนาดภาพ ด้วยการที่เคลื่อน ด้วยการที่ close up ไปที่สิ่งเล็กๆอะไรเงี้ยอันนี้เริ่มแรกเราก็อยากจะต้องมาดูว่า เราจะรู้จักภาษา ภูเขานี่อยู่ในเมืองไหม ไม่อยู่ในเมืองมีวัดอยู่หน้าภูเขาเนี่ย แล้วมีคนอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าคนตรงเนี้ยไม่ได้อยู่ในเมืองแน่ๆถูกปะ
มันจะบอกสถานที่
เริ่มเนี่ยเราต้องมีช็อตที่มันสามารถบอกได้เวลาสถานที่ใครทำอะไร
ณที่แห่งหนึ่งในหมู่บ้านแห่งนั้น ดูปุ๊บอ๋อหนองโพ ไม่ใช่เวียงจันทร์ ไม่ใช่บางกะปิ
แสดงความรู้สึก สีหน้าแล้วก็ลักษณะ
เหมือนกับเมื่อกี้ full shot เราดูภาพรวมของคนคนหนึ่งพอ medium shot ปุ๊บเราเข้ามาดูโอ้โหแตงกวาทำไมวันนี้ ฟันหล่อไปซี่หนึ่ง ร้องไห้แงแงอะไรอย่างเงี้ย
ภาพขนาดนี้เนี่ยใช้มากในงานโฆษณาของ เรื่องชมพูใช่คนนี้เศร้า
ร้องไห้ป่ะ
ใช่ ผมมีคิวนักแสดงคนนี้ จาก9โมงถึงเที่ยง
พอด
ผมีมีนักแสดงคนนั้น
พี่อ้ำน่าจะลาว่างแค่50 นาทีอย่างเงี้ย โอ้โหต้องทุกอย่างเป๊ะ
คุณเอาสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้
แต่พี่อ้ำมาถึงแสดงเสร็จเรามัวแต่เถียงกันเฮ้ยโหช็อตนี้ยังไม่ได้เลยเฮ้ยเอาถ่ายไงดีอะพี่อ้ำบอกไปแล้วเนี่ยไม่รอแล้วอย่างเงี้ยทำไง อดเลย ใช่ไหม
ก็จะเริ่ม เหงื่อแตก
ใช่ไหมวิ่งรอบแรกกับวิ่งรอบที่10ก็จะต่างกันเลยหน้าตาก็จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยจริงเพราะฉะนั้นเราเห็นนักแสดงในหนังในอะไรทำไมดูมันเหมือนเดิมตลอดเพราะมันใช้เทคนิคในการช่วยเข้ามาตัดต่อ
ถ้าแต่งหน้าด้วยก็จะแบบหน้าเละ ก็คือตัดต่อเอาส่วนที่ยากเนี่ย
แล้วก็วิ่ง 10 รอบเงี้ย
เอาส่วนที่ยาก ก็เป็นยากไปอย่ามาผสมกัน แล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องแต่งหน้าด้วยนะ เหงื่อแบบโซมแฮกเลยอะ โอเคอันนี้ก็คือเรื่องของผู้กำกับ ผู้กำกับกับตากล้องต้อง บริหารกันให้ดีสปลิต ชิงสมมติว่านะ สมมติว่าผมแทน อันนี้ง่ายๆก่อน ก็คือเราอยู่ที่ไหนครับ ห้องใช่ไหม ห้องนี้แบบว่า เป็นไงสะอาดไหม
พี่หมูเงาบนห้อง
โอ้เก่งมากถูกไหม ถูกตบมือ
โอเค
ต่อไปครับ
แลนมาปุ๊บ
อันนี้อะไรดีคะ
อะไรนะ medium shot
Medium ใช้ได้
ใหญ่ไปนิดได้ไหม
ก็ถือว่าเป็น medium เพราะว่า subject อยู่นี้
คือเห็นสะโพกครูบอยด้วย ยังไม่เห็น
อย่างผม close up ไปที่ใครบางคนที่แบบว่ามีขี้เล็บเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เด็กคนนี้มันสกปรกนี่หว่า แต่ในชีวิตจริงเราไม่เคยสังเกตเห็นเลย
ที่มีเสียงหลวงพ่อ
มาแน่เลยในตาเนี้ย สารภาพ
มีเสียงหลวงพ่อใช่ไหมหลวงพ่อพูดลูก มนุษย์ย่อมเป็นไปตามกรรม
น้ำตาไหลแล้ว
ช็อตไหนที่คุณจะทำสมมุติว่าคน เดินไปกินน้ำ แล้วกลับมานั่ง คุณต้องมาเบรกแล้วว่า คุณต้องใช้กี่ช็อต1 2 3ใช่ไหมใช้แต่ละช็อตเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ในการเข้าและการ
ที่สำคัญนะคะก็คือการตัดต่อในความคิดก่อนค่ะ
การตัดต่อในความคิดเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพ
ผู้กำกับกับตากล้องต้องมีภาพการตัดต่อในสมองและความคิด
เราสามารถจะถกเถียงกันก่อนได้ว่าเพราะว่าเวลาเราใช้เวลาจริงๆแล้วเนี่ยเกิดคนนี้อยากได้ช็อตแคบคนนั้นบอกช็อตกว้างดีกว่าเนี่ย คือมันยังไม่ถูกสรุปเนี่ยคุณจะเสียเวลากับการ ถกเถียงกันไปจนหมดเวลาค่ะ